สวัสดีครับพวกผมนะครับบูมนะครับจาก Boom_Buyer อีกแล้ว จริงๆก็คือว่าถ่ายคลิปต่อกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้ผมจะพาไป ซื้อต้นไม้ปลอม ร้านที่ผมนั้นใช้ประจำครับ ร้านอันดับหนึ่งในดวงใจครับ อันดับหนึ่งของชาวนนทบุรีครับ ผมคิดเองครับผมคิดเองเมื่อกี้เลย มันคือที่ไหนนะครับ ร้านต้นไม้ปลอมที่ผมใช้ประจำเดี๋ยวจะพามาดูกันไปดูกันครับผม เรามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับผม นี่ครับของชาวนนทบุรีก็คือ Garden Center ครับผมนี่ มันก็คือที่ Garden Center นั่นเอง ทุกคนนี่เข้ามาแล้ว
เฮ้ยทำไมคนเยอะ
บอกเลยนะครับว่าเหมือนจะคนน้อยนะครับ ผมมากี่รอบนะครับผมคนเยอะทุกรอบทุกคนดู Garden Center นะครับ เข้ามาจะเป็นโดมแบบนี้นะทุกคนซ้ายขวานะครับจะเป็นต้นไม้จริงนะครับ มีทั้งต้นไม้จริง ต้นไม้ปลอมของแต่งสวนก้อนหินนะครับ นี่โฆษณาให้ครับฟรีๆเพราะมาบ่อยมา โอ้โหนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ได้ดูรถนะครับ แต่ผมเบรกให้ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมขับช้านะครับ หล่อใจดีนะครับ ผมแน่ผมเองครับ นี่นะครับทุกคนมันจะมีทุกอย่างทุกคนดูซ้ายมือนะครับ มันจะมีรูปปั้นอยู่ด้วยนะครับ มีน้ำพุมีทุกอย่างเอาจริงๆคือ ถ้าคุณแต่งสวนคือคุณมาที่เนี่ยครบเลย ตอนแรกผมมาครั้งแรกนะ ผมคิดว่ามันจะร้านน้อยนะครับทุกคน ความจริงคือแม่งโคตรเยอะเลยทุกคน มีทุกอย่างครับโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับ ชาไข่มุกนะครับผมมาประจำป้ายตรงนี้โคตรขัดใจเลยครับดู ทุกคนดูป้ายชาไข่มุกร้านนี้คือผมไม่ได้อยากจะบูลลี่นะ แต่ช่วยบอกกราฟิกทีว่าช่วยเติมเทคให้พี่เขาหน่อยนะ โอเคครับ มีตั้งแต่อุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่าก็มีนะครับ ผมบอกเลยว่า โอ๊ยแต่วันนี้คนเยอะมาก เพราะว่าเมื่อถ้าวันไหนคนไม่เยอะ คือมันจะไม่เยอะ มันจะไม่เต็มขนาดนี้ครับทุกคน แต่ยังไม่เยอะเท่าเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์นี่คือคนเยอะมาก มีทุกอย่างนะครับ มีกรอบรูปนะครับ มีกระถางนะครับ มีรูปปั้นสัตว์นะครับ คือแต่ว่าที่จอดรถก็โอเคนะครับ เพียงพอนะครับ มียันคาเฟ่แมวนะครับทุกคน คาเฟ่แมวก็มีร้านกาแฟมีหมดนะครับ นี่ครับเดินชิลๆครับ รถมาแล้วก็เดินชิลไปครับ ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ โอเคครับผมพากไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะถึงร้านแล้วครับ อันนี้ต้นไม้จริงครับบนซ้ายมือ มีทั้งเล็กและใหญ่นะครับ มาซื้อได้เลย เดี๋ยวเราร้านของเราใกล้ถึงแล้วครับ ร้านต้นไม้ปลอมร้านโปรดในดวงใจเอาแล้วครับคันนี้ได้ดูไหมครับ ไม่เป็นไรครับเลี้ยวไปก่อนครับ วันนี้มีคนขับรถแปลกๆนะผมว่าวันนี้เหมือนผมอัดคลิปแล้วเจอคนรถแปลกๆนะครับผมสงสัยมันใหญ่ผมพูดแบบหัวร้อนนะ
เราได้จองที่ของเราไปแล้ว
นี่ ร้านของเรานะครับ ร้านนี้เราได้จองที่เอาไว้แล้วทุกคนดูมาแล้วครับ มาแล้วและพี่ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ เดี๋ยวเราจอดที่ประจำ
ได้
เราไปตรงนี้เนี่ยเราให้คนอื่นได้จอดด้วยปั๊บปุ๊บเปิดหลังปุ๊บขึ้นเลยตรงนี้
คือลงมา
แต่ ถึงแล้วร้านนี้ไม่รู้ชื่ออะไร พฤกษาสวรรค์เย็ดเป็ดกูมาหลายรอบมากยังไม่รู้ชื่อร้านตอนนี้รู้แล้วพฤกษาสวรรค์ร้านนี้นะครับอยู่ในโครงการ Garden Center นะครับวนรถหนึ่งทีร้านแรกฝั่งมุมนะครับ ร้านใหญ่เลยเป็นต้นไม้ปลอมนะครับทุกคนมีทั้งกระถางก้อนหินมีทุกอย่างเดี๋ยวมาดูข้อดีก็เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราให้น้องพันเลือกถ่ายคลิปไปลุยกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือพี่ที่เขาให้บริการเราประจำนะครับนิสัยดีมาก service ดีมาก พี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ชื่ออาคงครับ
อาทง
อาคง
อาทง พี่เขาเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ชาวเมียนมาใช่ไหมพี่
ใช่
พี่เขาใจดีมาก แล้วก็ลดให้เยอะมากนะครับ มากี่รอบก็บริการดีทุกรอบ ช่วงนี้ต้นนี้กำลังฮิตใช่ไหมพี่ มันคืออะไรนะด่างอะไรนะที่เขาขายกัน
มอเซล่าด่าครับ
มอนเซล่าด่างนะครับ นี่มอนเซล่าด่างนะครับ แต่ต้นไม้ปลอมนะอันนี้ปลอมนะทุกคน
พี่ให้ไหว
นี่
เยี่ยวจะแตกแล้ว
ครับผม
ให้ไหว
<laughs> ตายแล้ว
นี่มาให้เลยนี่
นี่อัธยาศัยดีมากร้านนี้บอกแล้วกันเองสุดๆ มียันกวางครับ มียันกระต่ายยักษ์ครับร้านนี้มีทุกอย่างครับ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ตอนนี้เราตัดสินใจได้ยังครับ
Stay a minute.
เราจะเอาต้นไหนไป
เดี๋ยวต้นนี้ต้นหนึ่ง
ต้นแรกคือต้นไทรใบสักต้นนี้หนึ่งต้น
ไม่ได้
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวทำก่อน
โอเคไปถามลูกพี่ไป
ต้นนี้กี่บาทคะ
ต้องโทรเหรออันนี้คุณเข้ามานะ
ไม่ขนาดไม่เอาตา
เฉพาะตอนนี้พี่เอาใครอยู่1,800ครับพี่เอาลูกให้ได้1,300
เร็ว
นี่
อันนี้เข้ามาแพงครับ
อ๋อแต่ต้นโพอันนี้นะครับ จะราคา
1,500
เป็นแบบอีกเกรดนะครับ อีกเกรด เชื่อแล้วว่าอีกเกรดนะครับ
เหมือนเดิม
แต่ว่า
เหมือนเดิมค่ะ
เราเอาต้นเดิมต้นประจำของเราต้นอะไรครับลูกพี่มันคือต้นอะไรนะ
ต้นสาครับ
ไทรใบสัก
สายไว้ครับ
โอเค ร้านนี้นะครับ มาบอกก่อนนะครับ ว่าทุกคนต้องเตรียมมาร้อนนะครับ เตรียมมาร้อนนะ เพราะว่าของเขาแน่นมาก นี่อันนี้คือ4ต้นที่เราเลือกบอกทุกคนก่อนมีอะไรบ้าง นี่คือ4ต้นที่ได้มาแล้วนะครับ
นี่ มี มอสเตอเรลล่า
นะครับ ไม่ใช่ชีสนะครับ ต้นไม้นะครับ
มอส
ไปต่อครับไปต่อ
เตอเรลล่าแบบไม่ด่าง
ไม่ด่า
กับด่าง
ถูกต้อง
แล้วก็ใส่ใบสัก
ถูกต้อง
ส่วนนี้ไม่รู้ค่ะ
วากาเมะผมตั้งชื่อเรียบร้อยวากาเมะ
น่าจะไซส์เอ้ยไม่ผิดอันไซส์น่าจะใหญ่นะ
ลูกพี่เขาทำให้เองแหละเราเลือกไซส์อะไรมาเขาก็ใส่ได้
ไม่ใช่ ไม่ได้
โอเคนะครับ เราก็ต้องไปเลือกฐานไม้นะครับ เดี๋ยวรอกระถางก่อนลูกพี่กำลังไปเอาให้
น่าต้องไซส์เนี้ยแหละ สองอัน
นี่ครับมาแล้วครับผมฐานไม้ถ้าไม่ตายประจำในการแต่งห้อง สวยทุกห้องเพราะว่าใส่ใจนะครับ ปึ๊บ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  โอเคครับ
โอเคพอดี
ยังไงครับยังไง
โอเค
เจ๊พัดเขากำลังคิดอยู่นะครับ แต่เรามารอดูว่าเลือกกระถางยังไงกัน ตอนนี้กำลังเลือกกระถางกันอยู่นะครับ
ราคายังไงบ้างคะ
นี่ดูราคากันก่อนครับ
อันนี้ลดให้แค่150แต่ว่าตัวนี้ได้แค่200นะ
ตอนนี้กำลังเครียดเรื่องกระถางนะครับ
ไส้เดียวอันนี้ไส้เดียว
เราต้องเลือกอันที่เข้ากับห้องเรา
ก็คงต้องอันนี้
อันนี้ไส้เดียวกันนะอันนี้ลดให้แค่150
ค่ะ
ร้อนมาก ตอนนี้สรุปได้กระถางแล้ว อันไหน
มันจะ
อันนี้นะครับ กระถาง ลูกพี่ลดให้เหมือนเดิม นะครับ ราคาก็มาคุยกับลูกพี่เขาได้ เดี๋ยวจะให้ดูว่า เวลาเขาทำเสร็จออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ลูกพี่กำลังใส่หินให้แล้วนะครับ ร้านนี้เขาบริการใส่หินให้ด้วยนะครับ ใส่หินเขาไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ พี่ก็ใจดีครับ บอกแล้วนะครับ ต้องร้านนี้เท่านั้น ร้านชื่อร้านอะไร เดี๋ยวลืมทุกรอบ ชื่อร้าน
สาสวรรค์
พฤกษาสวรรค์นั่นเอง นี่ลูกพี่เขาก็
จะไปแล้ว
ช่วยขนด้วยนะครับ ทำทุกอย่างพี่คนนี้ one stop service จริงๆร้านนี้ เรียบร้อยสำเร็จแล้ว มือเลยลูกพี่ซ้ายมือเลย เรียบร้อย โอเค ทั้งหมดกี่บาทลูกพี่ อย่าลืมราคารถนะ
โอ้โหลดให้พิเศษหมดเลยนี่
โอเค เท่าไหร่ครับทั้งหมด
2,050 บาท
2,050 บาท แล้วก็เสร็จภารกิจซื้อต้นไม้ปลอมจาก Garden Center ร้านพฤกษาสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าพี่เขาดูแลจริงๆนะคนได้ดูคลิปทั้งหมดไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำตั้งแต่ รับเราซื้อต้นไม้ตัดกระถาง
แนะนำ
ยันส่งยันขนขึ้นรถเลยนะครับ พี่เขาคนเดียวนะครับ one stop service จริงๆ แต่เขาเป็นพี่เป็นลูกน้องนะครับ แล้วเฮียเขาอยู่ร้านข้างหน้ามั้งนี่ผมก็ไม่รู้แต่เขาบริการดีจริงๆนะครับ ทิปได้ก็ทิปให้เขาด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคอนเทนต์ซื้อต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปที่อื่นกันแล้วจะไปซื้อของอย่างอื่นกันต่อ ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับที่นี่นะครับ Garden Center ก็ search ดูในเน็ตได้เลย เจอแน่นอน ร้านนี้นะครับ ผมบอกก่อนวนรถ หนึ่งทีเข้าปุ๊บวนรถหนึ่งที ร้านแรกเลยนะครับ ใหญ่ๆเลยเด่นๆเลยหัวมุม จอดตรงนี้ได้เลยมุมปุ๊บเรียบร้อยจอด
อยู่ตรงข้ามกับร้านกระถางปูน ขวัญข้าว
นั่นแหละ โอเค ตามนั้น ไปละเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee.